เดี๋ยวเพื่อนกินข้าวกันครับเพื่อนๆ ร้านอาหารกินนำกันนะครับ อยู่ที่เขาใหญ่นะครับเพื่อนๆ เขาใหญ่ โอ้ต้นนี้ดอกเยอะอะ มีไก่ย่างจิรพาด้วยนะฮะ ไก่ย่างสมุนไพร น้ำลาย รถล็อกอยู่ โอ้ มีแต่ดอกอะ ใบไม่ค่อยมีเลย นี่นะ กินนำกันอาหารป่า เป็นเวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับเพื่อนๆ โอ้